สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Toyota Vios ปีประมาณ 2007 ถึง 2012 นะครับสำหรับคันนี้มาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับขนาด 10 นิ้วนะฮะลองดูนะฮะอันนี้เป็นตรงรุ่นมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับได้หน้าจอใหญ่ขนาด 10 นิ้วแบบนี้นะครับ งานสวยๆติดตั้งพร้อมกล้องถอยฮะเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยแสดงผลให้ดูนะครับ นี่ครับกล้องถอยแสดงผลแบบนี้เลยนะครับ คมชัดมีเส้นกะระยะให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับคันนี้ยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับ ระบบ Android ให้ดูลักษณะของกล้องนะฮะนี่ครับคือกล้อง Android ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้มี memory ในตัวด้วยนะครับ มีแต่หัวกล้องนะครับ ไม่มีหน้าจอของกล้อง หน้าจอของกล้องแสดงผลผ่านหน้าจอ Android แบบนี้นะฮะ ในเซ็ตเราติดตั้งอยู่ชุดละ 9,900 บาทนะครับ ได้ตัวเครื่องเล่นพร้อมกล้องหน้าและกล้องหลังในตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะลักษณะของ เราเข้าแอปนะครับนี่ครับเปิดแอป นะฮะแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่ากล้องบันทึกหน้าแสดงผลแบบไหนก็เลือก ตัวนี้ฮะ นี่ครับ เราจะเห็นว่านี่ครับ ด้านหน้านะครับ กล้องด้านหน้าแสดงผลเป็นหลังคาเรียงกันอยู่นะฮะเราดูภาพจริงฮะนี่ฮะภาพจริง อันนี้คือภาพจริงนะฮะด้านหน้านะครับ ภาพจริงเราเห็นว่ามีหลังคาเรียงรายเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับใน หน้าจอนะครับ มีการบันทึกอยู่ดูดีๆนะครับ การบันทึกตรงนี้ฮะ นี่ฮะ สีแดงๆนะครับ เป็นการบันทึกอยู่นะฮะพร้อมกับแสดงผลนะครับ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ โอเค มาดูหน้าจอกันหน่อยครับ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 แล้วนะครับ หน้าจอ Android จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะฮะ เราชอบชื่นชอบอะไรก็ เข้า Play Store นะฮะเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ก็ปล่อยสัญญาณเน็ตนะครับ หรือสัญญาณ Hotspot ในโทรศัพท์ของเรานะครับ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ยังเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยเพื่อรองรับการโทรเข้าและโทรออกนะครับ การเช็คแอปพลิเคชันนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับ เราเปิดอะไรไว้บ้างนะครับ สามารถเช็คและปิดได้นะครับ หรือเราจะ ดู 2 แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ 2 แอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราแสดงผลแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ เรามาต่อที่ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เล่น YouTube อยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้เล่นอะไรครับ เล่น Map อยู่นะครับ ก็เล่นได้ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เบาเสียงก็นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดเปิดไฟด้านข้างนี้นะฮะ ไฟสีน้ำเงินนี้จะเปิดพร้อมไฟหรี่นะครับ เพื่อ drop หน้าจอลงมานะครับเดี๋ยวเรา drop หน้าจอให้ดูนะครับ ปิดนะฮะ พอปิดไฟหรี่ปุ๊บหน้าจอจะเข้มขึ้นนะครับพอเปิดไฟหรี่หน้าจอจะ drop ลงนะฮะแบบนี้เพื่อลดอาการแยงตานะครับ
เป็น6644ฮะ
นี่ฮะ เป็น2แอปพลิเคชันหนึ่งหน้าจอนะฮะ
ขอบคุณลูกค้ามากๆครับเดินธนาคารมาหาเลยครับ
เล่นคู่กันเลยนะฮะตัวนี้ฮะ เราจะเห็นว่าตัวนี้เป็น YouTube นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Map นะครับ ก็เช็คแอปได้ครับ ทดสอบเสียง เชฟโคโลราโดนะฮะ ขณะเข้าเกียร์ถอยก็ยังทำงานอยู่นะฮะ นี่ครับ
ลำโพงหน้ากระจัง 6644
โอเค พี่น้องท่านใดนะครับ ใช้ Toyota Vios ปีประมาณ 2007 นะครับ 2007 ถึง 2012 นะฮะ เป็น Vios Gen 2 นะครับ ลักษณะของรถนะครับ ในการติดตั้ง นี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ กล้องถอยจะอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ โอเค สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือสอบถามมาในช่อง YouTube ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ